สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆนะครับแฟนๆในช่องของ การไลฟ์สดนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมสรุปข่าวแมนยูนะครับวันนี้ ใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับวันนี้รายการสดนะครับก็ เดี๋ยวพิมพ์นิดนึงนะผมยังไม่เคย <laughs> ลองพิมพ์แชทระหว่างอันนี้ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปนะครับแต่ว่าในจอนี้นะครับผมไม่สามารถที่จะ กดไลฟ์สดได้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนๆ YouTube ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United เนี่ยนะครับทุกอย่างจะโฟกัสไปที่ตัวนักเตะ วันนี้นะครับในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ในอังกฤษนะครับผมบอกเลยว่าประเด็นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั้นยังคงเป็นเดือดยังเดือดนะคืออย่างนี้ครับ การโพสต์ในโซเชียลมีเดียหรือการตอบโต้ในโซเชียลมีเดียนะครับมันมีผลแน่นอนสำหรับตัวของบรูโน่เองนะครับแล้วก็ตัวของใครหลายๆคนที่ไปตอบสื่อนะครับ มันจะต้องคือใช้คำว่าไงดี มันจะต้องรู้จักจัดการตัวเองนะครับสวัสดีแฟนๆทางช่องไลฟ์สดนะครับทั้ง2ช่องนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับเดี๋ยวมาฟังเรื่องราวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ คืออย่างนี้ครับเอริก เทนฮากเนี่ยนะครับเรียกร้องคำขอโทษนะครับหลังจากที่วิดีโอใน TikTok นะครับขออภัยที่ต้องเอ่ยนามนะครับคือมันเป็นวิดีโอนะครับที่โซเชียลมีเดียดีกว่านะครับอย่าไปว่าเขาดีกว่าเขาบอกกันว่านะครับตัวของบรูโน่เองถูกล้อเลียนบนโซเชียลมีเดียนะครับ ประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเทนฮากเองนะครับเขาก็บอกไปเมื่อวานนี้แล้วว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บจริงๆแล้วอาจจะมีโอกาสพลาดเกมกับแมนซิตี้ด้วยนะครับทีนี้นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนะครับประเด็นในสื่อ TikTok ขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับบรูโน่ในช่วงระยะเวลาหลังนะครับเขาใช้คำว่าตอนนี้ผมจะเปลี่ยนบทความมานะบทความที่1จบไปแล้วนะแบบสรุปเร็วๆเลย คือบูโน่เองอ่ะมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมด้วย ในสื่อต่างประเทศนะครับบทความของแมตต์สมิธนะ นายแมตต์สมิธบอกอะไรเรา เขาบอกว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดส กำลังเสี่ยงต่อการถูกปลดจากกัปตันทีมบรูโน่ เฟอร์นันเดสกำลังเสี่ยงต่อการถูกปลดจากกัปตันทีม ซึ่งในฤดูกาลหน้าบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับอาจจะไม่ได้เป็นกัปตันทีมแมนยูอีก เพราะอินีออสนะครับเข้ามาบริหารจัดการ ในสื่อต่างประเทศเขาชี้ถึงสาเหตุ ที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับอาจจะถูกปลดจากกัปตันทีมและอาจจะถูกขายออกไปด้วย เริ่มต้นจากพฤติกรรมเลยนะครับ ในสื่อเขาบอกว่าบรูโน่เนี่ยนะครับอาจจะถูกขายออกไปในช่วงของซัมเมอร์นี้ เพราะความสัมพันธ์หลายเรื่อง ในขณะที่สิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในตอนนี้นะครับในพฤติกรรมของบรูโน่กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่มีใครออกมาช่วยบรูโน่ ไม่มีใครออกมาช่วยบรูโน่นะ นั่นก็หมายความว่าพฤติกรรมของเขาอะ นั่นแหละจริง ในขณะเดียวกันนะครับมาคัสแรดฟอร์ดกับเอริก เทนแฮก ตึงเครียดมาก มาคัสแรดฟอร์ดกับเอริก เทนแฮกตึงเครียดมากตั้งแต่โดนปรับเงิน2สัปดาห์นั้นไม่เคยคุยกันอีกเลย นักข่าวเจาะลึกมากนะครับพฤติกรรมของบรูโน่ไปละเทนแฮกกับแรดฟอร์ดไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ผมจะมาโฟกัสที่บรูโน่นะเพราะว่าประเด็นนี้ของบรูโน่เนี่ยต้องละเอียดนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยนะครับ คาดการณ์กันว่า เขาเนี่ย จะถูกเปลี่ยนแปลงจบฤดูกาลนี้ การเปลี่ยนแปลงของบรูโน่มีหลายช็อตลองค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะครับ เอาคนที่หนึ่งก่อนเลย นักข่าวอย่างดีนโจนเนี่ยเขาบอกว่าบรูโน่เนี่ยนะครับเป็น playmaker ที่ยอดเยี่ยมและดีที่สุด สำหรับ Manchester United และเป็นหนึ่งผู้มีรายได้สูง 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อินีออส ไม่รับประกันอนาคตระยะยาว ท่านฟังชัดๆนะถ้าเราได้ติดตามมาตลอดนะครับ ติดตามมาตลอดท่านจะเห็นว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่ยื่นให้บรูโน่ล่าสุด ไม่มีการเพิ่มค่าจ้าง ต่อให้ได้นะแต่คุณได้รายได้เท่าเดิมหรือน้อยลงไป เพราะอินีออสมองว่าค่าจ้างของบรูโน่แพงเกินไป เรื่องที่1คือพฤติกรรมนะ เรื่องที่2คือเรื่องค่าจ้าง 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เรดคลิปเซอร์จิมเรดคลิปถือว่าสูง เขาอายุ29จะ30ปีแล้ว นั่นก็หมายความว่าอินีออสนะครับมีโปรเจกต์ที่ชัดเจนว่าการซื้อดาวรุ่งนะครับการซื้อดาวรุ่งมาแล้วดาวรุ่งคนนั้นจะต้องมีมูลค่าสูงในอนาคตด้วยนั่นคือนโยบาย คือเราไม่สามารถที่จะไม่ปฏิบัติตามนโยบายได้ไม่ว่าจะองค์กรใดก็ตามแต่อินีออสบอกไว้อย่างนี้ และบรูโน่ เฟอร์นันเดสพฤติกรรมค่าจ้าง แมนยูสามารถที่จะโละบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ อย่างไรก็ตามนะครับบรูโน่ยังคงเป็น playmaker ที่ดีที่สุดนะครับ รอยคีนได้ออกมาบอก หลายๆคนได้ออกมาบอกเรียวเฟอร์ดินานด์ก็เหมือนกันรวมถึงแกรี่นีวิลด้วยว่า สิ่งที่บรูโน่แสดงออกอยู่ ไม่ได้สมกับเป็นกัปตันทีมเลยในรอบหลายปี ในรอบหลายๆปีไม่รู้ว่าบรูโน่ได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมตั้งแต่เมื่อไหร่ผมจำไม่ได้เลยนะ แต่ สื่อฟันธงเลยว่าถูกปลดจากกัปตันทีมนะครับทีนี้ ในส่วนของการเล่นฟุตบอลของบรูโน่ในฤดูกาลนี้นะครับเป็นตัวจริงทุกอย่างเลยเป็นตัวจริง25นัดนะครับเป็นตัวจริง25นัด คือไม่แทบจะไม่เป็นตัวสำรองเลยอะนะครับยิงได้3ประตูทำไป5 แอสซิสต์ key pass 3ครั้ง การแย่งบอลต่อเกม 2.2 นะครับแล้วก็ สกัดบอลบล็อกแล้วก็ ค่าเฉลี่ยในการเล่นประมาณ 7.2 เอาตรงนะ ในบรรดาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบูซีตีของบรูโน่เนี่ยนะครับอันดับ1อยู่ 1 2 3 4 รายการ สิ่งที่บรูโน่มีค่าสถิติเป็นอันดับ1ของรายการก็คือการลงสนามเป็นตัวจริงมากที่สุด แอสซิสต์ 5 แอสซิสต์นะครับ key pass 3 ครั้งอันดับ1และ ค่าพลังเขาเรียกว่าผลงานในการเล่นประมาณ 7.2 ก็ดีสุดละสำหรับนักฟุตบอลคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ข้อมูลแบบละเอียดมากเลยนะข้อมูลแก้ไขเมื่อวานนี้เองนะครับในอะไรนะ FB แล้วก็ ตอนนี้นะครับถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขายบรูโน่ เฟอร์นันเดสออกไป ล่าสุดสโมสรอันฮิลันนะครับจากซาอุดิโปรลีกนะครับเนี่ยวันนี้โอ้ข่าวซาอุดิโปรลีกเยอะมากนะครับทุกสโมสรเลยอย่างเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลก็เห็นไหมลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ใครไม่ดูข่าวลิเวอร์พูลกลับไปดูครับผมทำ line up ให้เสร็จแล้วนะแล้วก็เรื่องราวของโมอ่ะมีโอกาสไปด้วย เพราะว่าเงินล้วนๆเลยอ่ะต่อนะครับอันฮิลันได้ติดต่อขอซื้อบรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้ว นั่นหมายความว่าเหตุผลอย่างน้อย3ข้อนะครับที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นก็คือ 1. พฤติกรรมของบรูโน่เองไม่เหมาะสมกับการเป็นกัปตันทีม 2. ค่าจ้าง 3. อายุ และผลงานในการลงเล่นยังคงเป็นอันดับหนึ่งก็จริงอยู่แต่ เขามีหลายอย่างที่อินีออสไม่ปรารถนา นั่นแหละครับคือต้นเหตุต้นเรื่องและใครจะซื้ออันฮิลันเนี่ยนะครับบรูโน่ไปเล่นตะวันออกกลางได้แต่บรูโน่ เฟอร์นันเดสอาจจะปฏิเสธเพราะว่าตัวของเขายังเล่นในยุโรปได้ทีนี้ มาฟังในส่วนของพอสคาร์ดต่อไปนะครับ บรูโน่ยังสามารถเล่นฟุตบอลได้อีกนานไหมเขาก็บอกกันว่าอันดับแรกบรูโน่กับเอริกเทนฮากตอนนี้ มา support บรูโน่มากๆเลยด้วยการแก้ไขแถลงการใน TikTok ขอคำขอโทษให้ เป็นที่เข้าใจกันว่านะครับบรูโน่คือเทนแฮกหนักไปทางบรูโน่ แต่ไม่ได้หนักมาทางแรชฟอร์ด นั่นก็หมายความว่าความสัมพันธ์เนี่ยที่ไม่ได้คุยกันเลยอะระหว่างแรชฟอร์ดกับเทนแฮก และตัวของบรูโน่กับแรชฟอร์ดก็ไม่ค่อยได้คุยกัน มันเป็นทางเลือกของโค้ชอะโค้ชเลือกบรูโน่ใช่ไหมทีฉันคุณไม่ support มันก็เลย เกมนะครับก็นี่คือในส่วนของบรูโน่ เฟอร์นันเดสคนเดียวนะครับทีนี้ ในส่วนของ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะ คราวนี้ผมจะมาโฟกัสเรื่องของเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้าง เนี่ย เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับเฉพาะประเด็นบรูโน่คนเดียวนะ ประเด็นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสอีกอย่างหนึ่งนะครับบรูโน่เล่น 90 นาทีในเกมที่เจอกับ Nottingham Forest อาการบาดเจ็บแน่นอนครับมันปรากฏขึ้นและเทนแฮกก็บอกว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงด้วย ถูกต้องเป็นอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงแต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่า คือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า วารานบรูโน่ จะต้องเล่นในเกมวันอาทิตย์วารานบรูโน่จะต้องเล่นในเกมวันอาทิตย์ เพราะ ถึงแม้ว่า2คนนี้จะไม่สมบูรณ์ก็ตามเขาจะต้องลงวันอาทิตย์ให้ได้ นั่นก็หมายความว่าเอริก เทนแฮกได้สั่งทีมแพทย์แล้วก็บอกกับตัวนักเตะแล้วว่าคุณจะต้องเล่น นะครับแต่ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงมันก็อีกเรื่องนะ ทีนี้มาฟังบทความต่อไปนะครับเมื่อกี้ซาอุดีโปรลีกไปแล้วเนาะ เอาผมไม่ได้พูดเต็มอะฟังไหมอ่ะฟังเลยเนาะไหนๆก็มาละ คือซาอุดีโปรลีกนะครับโดยเฉพาะรองประธานซาอุดีโปรลีกเมื่อวานนี้ที่ผมเอ่ยชื่อใครไม่ได้ฟังไปดูในคลิปลิเวอร์พูลได้เมื่อคืน ผมจะบอกว่ารองประธานซาอุดีโปรลีกนะครับได้ยืนยันโปรเจกต์ในซัมเมอร์นี้แล้วนะครับว่า โมซาร่านะครับโมซาร่าแล้วก็เควินเดบรอยคือเป้าหมายของซาอุดีโปรลีกตามนั้น และบรูโน่ เฟอร์นันเดสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือ3เป้าหมายหลักของซาอุดีโปรลีกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับขึ้นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและการทำธุรกิจของทั้ง3สโมสรอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยครอปไป ขายโม ทฤษฎีนี้เป็นไปได้ ครอปไปขายโม ในขณะที่เควินบรอยไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่อันนั้นน่ะไปแน่ และบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ผมเล่ามาทั้งหมด พฤติกรรม3อย่างอะไรหลายอย่างที่อินีออสจะขายออกไปนะครับ บทความสุดท้ายเกมวันอาทิตย์ลงได้หรือไม่ ล่าสุดนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับยังคงเป็นทางเลือกสำคัญเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เทนแฮกบอกไปแล้วนะว่า บรูโน่มีโอกาสลงสนามในเกมวันอาทิตย์เพราะเขาสั่งให้วารานกับบรูโน่ต้องลงสนามในเกมวันอาทิตย์แต่อย่างไรก็ตามนะครับขึ้นอยู่กับการประเมินความฟิตของ2คนนี้นะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับอันนี้แค่ประเด็นของบรูโน่คนเดียวนะแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับนั่นแหละครับแรดฟอร์ดแถลงเองก็ได้ วันนี้นะเมื่อคืนเช้าเราอะกลางคืนเขา มาคัสแรดฟอร์ดนะครับได้แถลงการฉบับเต็มฟังทุกคำพูดเลยนะ แรดฟอร์ดแถลงการฉบับเต็มอะไรนะครับฟังทุกคำพูดไปเลยนะครับ มาคัสแรดฟอร์ดนะครับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกมาตอบโต้เสียงวิจารณ์นะครับผ่านบน The Player Tribune The Player Tribune คือสื่อนะครับแรดฟอร์ดในฤดูกาลนี้นะครับทำได้แค่5ประตู6แอสซิสต์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการเล่นทั้งหมด32เกมเนี่ยนะครับผลงานแย่แรดฟอร์ดได้กล่าวว่า ปกติผมไม่ชอบตอบสนองสิ่งที่คนอื่นพูดถึงผม มันไม่ใช่อยู่ในธรรมชาติของผมนะ ผมเป็นคนเก็บตัว แรดฟอร์ดกล่าวเขาเป็นคนเก็บตัว และทีนี้นะครับการผมเองก็ไม่ค่อยชอบพูดถึงตัวเองเท่าไหร่ในการสัมภาษณ์เว้นแต่คุณต้องรู้จักผมจริงๆ คุณต้องรู้จักผมจริงๆถ้าไม่รู้จักผมผมจะไม่พูด 99% ของเวลาทั้งหมดเนี่ย คุณต้องรู้จักผมเท่านั้นผมถึงจะคุยด้วย ดังนั้นผมจะไม่ค่อยตอบสื่อหรอก ผมไม่ได้พยายามนะครับออกสื่อนะ แต่ผมเข้าใจว่าตอนนี้ พวกเขาไม่ได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องของผมเลยจริงๆคือเรื่องของตัวส่วนตัวของแรดฟอร์ดเนี่ยออกทะเลไปเยอะมาก ออกทะเลไปเยอะมากใช้คำนี้เลยนะครับ จริงๆอ่ะมาคัสเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอะไรมาคัสแรดฟอร์ดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทุกเรื่องที่อยู่ในหน้าหนึ่ง อยู่ในหน้าหนึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย และมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเงินเดือนของผมด้วย แน่นอนครับผมยังคงต้องการเล่นฟุตบอล และมีคนคาดเดาเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของผมด้วยนะ รวมถึงอนาคตฟุตบอลของผมด้วยนะ แต่ผมขอบอกว่าผมจะปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ แรดฟอร์ดกล่าว คือความหมายที่แรดฟอร์ดบอกก็คือพูดไปเถอะ ไม่สนใจหรอก ผมคิดว่าถ้ากลับไปในช่วงของโควิดนะ แน่นอนครับไม่มีใครมองตรงนั้นเลย ถ้ามองย้อนไปช่วงของโควิดแรดฟอร์ดนะครับช่วยคนที่ไม่มีอาหารทานไม่มีอาหารรับประทานเนี่ยแรดฟอร์ดบริจาคหารายได้แต่วันนี้สื่อเนี่ยจ้องจะเล่นตัวของเขา คำ พูดและพฤติกรรม คำพูดและพฤติกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นคุณรู้ไหม สิ่งแรกที่พวกเราที่พวกเขา ว่าถึงเรา ในคลิปคืออะไร นี่คือแสดงว่าแรดฟอร์ดเนี่ย ต้องรู้เรื่องราวรายละเอียดอื่นมากกว่านั้นอีกนะครับก็คือตัวของเขารู้ทุกอย่างนะครับแต่ผมไม่ได้อยากรู้เรื่องของแรดฟอร์ดนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยมันเป็นเรื่องของเขานะครับแต่ผมแค่เล่าตามที่แรดฟอร์ดให้สัมภาษณ์และต้องสรุปนะครับเพราะว่ามันเป็นโอ้โห เอาง่ายๆนะมองไปที่หน้ากระดาษเนี่ยคืบนึงอะ น้อยเกินไปคือตัวหนังสืออย่างน้อยอะ แต่ผมไม่อยากแปลทั้งหมดหรอกสุดท้ายนะครับ สิ่งที่แรดฟอร์ดบอกนะครับโหไล่ยาวเป็นหลายหน้ากระดาษเลย สุดท้ายเอา2ประโยคสุดท้าย ถ้าสงสัย ผมก็ยินดี ประโยคสุดท้ายนะ ถ้ายังสงสัย ผมก็ยินดีคำว่ายินดีหมายถึงตรงนี้ก็คือ แรดฟอร์ดเนี่ย เขาก็อยากจะพูดกับคนแค่คนสนิทเท่านั้น แค่นั้นเองแต่เขาไล่ยาวมาโหเยอะมากครับผมไม่ต้องไปอ่านทุกบรรทัดหรอก สรุปนะครับแรดฟอร์ดนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แรดฟอร์ดถามว่าพร้อมไหมแรดฟอร์ดจะพร้อมสำหรับการลงสนามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับแต่บทสัมภาษณ์ผมพูดไม่หมดนะเยอะเกินไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีลกันนะครับวันนี้นะครับหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ในอังกฤษเนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้เรื่องราวของนักเตะที่ชื่อว่า ดี ชื่อว่าอะไร เดนเหรอเดน รามาย เดนรามายนะครับอ่านว่าเดนรามายแล้วกันนะครับเป็นใคร เป็นนักฟุตบอลวัย22 ปีนะครับเป็นชาวเยอรมันเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูให้กับสโมสรอาแจ็กซ์ ประตูอาแจ็กซ์189 เซนติเมตรอายุ 22 ปี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชลซีเนี่ยแล้วก็อาร์เซนอลสนใจประตูวัย 22 ปีรายนี้นะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าสโมสรอาร์เซนอลนะครับต้องแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ คือบายินเดียเนี่ย แทบจะไม่ได้เล่นแล้วนะ แต่แมนยูก็สนใจประตูดาวรุ่งขึ้นมาแต่มันก็ถูกนะที่คุณจะต้องมีประตูดาวรุ่งเก่งๆนะครับทีนี้ นักเตะคนนี้นะครับเดียน รามานรามัสหรือรามานเนี่ยรามัสใช่ไหม เป็นประตูที่เก่ง เขาเก่งกว่าแรมสเดลอีก เนี่ยคือแมวมองของอาร์เซนอลไปดูเนี่ย แมวมองของอาร์เซนอลไปดูเนี่ยแล้วตอบมาอย่างเงี้ยคือประตูคนนี้เก่งมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกกันว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับกำลังจะขาย แรมสเดลออกไปจบฤดูกาลนี้เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นเลยนะครับและอาจจะหลุดจากมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษนะครับในสื่อต่างประเทศเขาก็เลยบอกกันว่านะหลังจากนี้นะครับก็ต้องรอดูเหตุการณ์กันต่อไปนะครับว่าคือในดีลของ นักเตะคนนี้นะครับของอาแจ็กซ์เนี่ยผู้รักษาประตูที่ชื่อว่าเดน รามัชเนี่ย จะมีโอกาสมาอาร์เซนอลเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของ เมสันกินวูดนะครับ วันนี้นะครับในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษเนี่ยนะครับก็ยังคงรายงานว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังคงเข้าสู่กระบวนการการตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะครับในการที่จะ ใช้เมสันกินวูดนะครับ คือเมสันกินวูดเองนะครับมีมูลค่าซึ่งแมนยูกำหนดค่าตัวของเมสันกินวูดอยู่ที่ประมาณ40ล้านปอนด์นะครับเอาเข้าไปนะครับประมาณ34ล้านปอนด์หรือประมาณ40ล้านยูโร อย่างไรก็ตามนะครับจบฤดูกาลนี้นะครับก็คาดการณ์กันว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะรับข้อเสนอเพราะว่า ตัวของเมสันกินวูดอยู่ในโหมดของการขายออกไปนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของแฟรงกี้เดยองนะครับก็มาฟังเดโกเลยนะครับจริงๆแล้วผมพูดบทความนี้ไปครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เขาแถลงการนะครับเดโกนะครับผอ.กีฬาของสโมสรบาร์เซโลนานะครับได้ออกมายืนยันอนาคตของแฟรงกี้เดยองแล้วนะครับเดโกออกมายืนยันแล้วนะครับว่าแฟรงกี้เดยองนะครับจะไม่ถูกขายออกไปในซัมเมอร์นี้นะครับ เดยองเนี่ยยังเหลือสัญญากับเรา2ปีนะครับข้อตกลงที่คัมนูเนี่ยนะครับแนวคิดไม่ใช่การขายออกไป แต่มันตรงข้ามต่างหากเดโกกล่าวในลักษณะที่บอกว่าเราจะต้องเสริมความแข็งแกร่งให้บาร์ซ่าแต่สถานการณ์ทางการเงินเนี่ยนะครับมันไม่ได้ตอบโจทย์ของบาร์ซ่าเท่าไหร่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับคาตาลัญญาเรดิโอนะครับรายงานชัดเจนนะครับว่า เปรดี้ กาบี้แฟรงกี้เนี่ยกิกกี้เนี่ยนะครับ จะไม่ถูกขายออกไป จะไม่ถูกขายออกไปแน่นอนในซัมเมอร์นี้เพราะเราพูดคุยกันแล้วผมเพียงเปิดเผยต่อสาธารณชนเขามีความสุขดีมากว่ากันไปตามนี้นะครับฉะนั้นดิวแฟรงกี้เดยองกับ Manchester United ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับเรามาฟังกันทีละคนเลยนะครับว่าตอนนี้นี่ใครเป็นยังไงบ้างนะครับ คนที่1นะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยนะครับ มีกำหนดการกลับมาในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 3 มีนาคม แฮร์รี่แม็กไกวร์นะ มีกำหนดการกลับมาในวันที่ 3 มีนาคม แฮร์รี่ 1 คนแล้วนะ คนที่ 2 นะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็เหมือนกันนะครับจะต้องกลับมาในเกมกับแมนซิตี้คือบาดเจ็บเล็กน้อย หัวข้อข่าวที่เขียนไว้ผมเนี่ย นะครับเพราะบรูโน่เล่น 90 นาทีได้แต่ตอนท้ายกระเพกอะครับ คนที่ 3 รามุสฮอยลุนนะครับต้องพัก 3 สัปดาห์อันนี้แค่สัปดาห์แรกนะครับยังไม่ต้องกลับมาอยู่ละรามุสฮอยลุนนี่กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็มาลาเซียนี่ปิดเทอมนะครับเมสันเมาส์ก็น่าจะปิดเทอมเหมือนกันเพราะว่าเมาส์ไม่มีกำหนดการกลับมานะครับเจ็บน่อง แล้วก็ลิซานโดมาร์ติเนสก็เช่นกันไม่มีกำหนดการกลับมาให้ มาซิยาลก็เหมือนกันไม่มีกำหนดการกลับมาให้ บิสก้าก็เจ็บกล้ามเนื้อไม่มีกำหนดการกลับมานะครับแล้วก็ลุคชอ ก็น่าจะเหมือนกันไม่มีโอกาสยังไม่กลับมานะครับก็สรุปนะที่พร้อมจริงก็คือบูโน่กับแม็กควายนะครับที่พร้อมจริงคือบูโน่กับแม็กควาย แจ้งให้ทราบเรื่องราวของอาการบาดเจ็บของผู้เล่นประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของสกอตแม็กโทมิเน่นะครับวันนี้นะครับในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษเนี่ยนะครับเขาบอกกันว่าคือตอนนี้แม็กโทมิเน่เนี่ยมักจะลงมาเป็น super sub แต่ว่าเขาบอกว่าการจัดการของเอริก เทนฮากพอเอาแม็กโทมิเน่มาเล่นในเกมจริงๆอ่ะคุณภาพไม่มีอ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ คือเขามองกันว่าทำไมเทนฮากถึงให้แม็กโทมิเน่เป็นตัวสำรองดีกว่าเพราะชอบลงมายิง แม็กโทมิเน่ชอบลงมายิงให้เป็นตัวสำรองดีกว่าถ้านับจากจำนวนประตูเนี่ยนะครับแม็กโทมิเน่ยิงเท่ารามุสฮอยลุนเลยนะคือ7ลูกและตามมาด้วยกรานาโช5ลูกแรดฟอร์ด5ลูกแล้วก็บูโน่3ลูก มันเป็นเรื่องที่แปลกนะควรจะให้ตัวของแม็กโทมิเน่เป็นตัวสำรองและลงมายิงดีกว่านั่นน่ะหวังผลดีกว่าอะไรประมาณนี้นะก็จริงๆแล้วนะครับผลงานของอีกคนนึงที่ถูกไม่ค่อยได้เล่นก็คืออาราบัตเนี่ยนะครับก็ควรที่จะได้รับโอกาสในการลงเล่นมากกว่านี้เหมือนกันในสื่อเขาบอกเลยว่าอาราบัตน่าจะเล่นตำแหน่งกองกลางได้ดีกว่าแม็กโทมิเน่นะครับก็รอดูเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นผู้จัดการทีมคนพิเศษนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่น่าจะได้มานะครับอันโตนิโอคอนเต้ ในสื่อต่างประเทศนะครับเขาใช้คำว่า Special แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็กำหนดอนาคตของเอริก เทนฮากไว้แล้วว่าก็คงจะต้องออกนะครับต้องออกจากจบฤดูกาลนี้แต่ทีนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อคอนเต้ยัง เมื่อวานนี้ใครเห็นภาพหน้าปกทวิตเตอร์ ที่มีโลเปติกีอันนี้เขาปฏิเสธไปแล้วโลเปติกีนะแต่คอนเต้เนี่ยต้องการเล่นต้องการคุมทีมในอิตาลีต่อไปต้องการคุมทีมในอิตาลีเพราะต้องการอยู่กับครอบครัว เอาง่ายๆนะแมนยูติดต่อคอนเต้แล้วจริงๆติดต่อแล้วจริงๆแต่ คอนเต้ไม่เหมาะกับแมนยู คอนเต้ไม่เหมาะกับแมนยูเพราะคอนเต้ได้คุยเรื่องราวของ ระบบการเล่น 3-4-3 ระบบการเล่น 3-4-3 ไม่เหมาะกับแมนยูคนละสไตล์ นั่นก็หมายความว่าไลฟ์สไตล์มันไปกันไม่ได้ คอนเต้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ผมพูดเร็วๆเลยนะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้โอ้โหเดี๋ยวกวนเวลาเกินเวลามาละ เดี๋ยวต้องไปทำงานนะครับแล้วก็ในส่วนของ อีกคนหนึ่งที่มาสนับสนุนนะว่าไม่ควรเอาคอนเต้ก็คือแกรี่นีวิลนะครับบอกในสื่อนะสกายสปอร์ตเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคอนเต้จะเหมาะกับแมนยูใช่ไหมไม่เหมาะเลยเพราะว่าสไตล์การเล่นฟุตบอลดูจากสเปอร์สิ ฟุตบอลไม่สนุกไม่ใช่ฟุตบอลโจมตีไม่ใช่สไตล์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอางี้ดีกว่าแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเต้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนิโคโลบาเลล่ากันนะครับโหวันนี้ประเด็นของนักเตะนะครับมีเยอะมากนะครับคือตอนนี้อินีออสเนี่ยคือเขาจะขายเมสันเมาส์ออกไป จบฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เมาส์ยังเจ็บอยู่เลยอะแล้วใครจะซื้อ คือแมนยูเซ็นสัญญากับเมสันเมาส์มาเนี่ย60ล้านปอนด์นะครับ แต่เมาส์ไม่ได้ใช้งานเลยอะทีนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณานะครับนิโคโลบาเลล่าซึ่งเป็นลิเวอร์พูลก็สนใจเขาอะแต่ลิเวอร์พูลต้องมีผอกีฬาแล้วก็โค้ชคนใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสนใจเปล่านะ คือนิโคโลบาเลล่าวัย 27 ปีนะครับเป็น playmaker พรสวรรค์สูง มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 64 ล้านปอนด์หรือประมาณ 75 ล้านยูโร และข้อมูลใน Transfermarkt ก็บอกยืนยันชัดเจนนะครับว่าบาเลล่าวัย 27 ปีมีค่าสถิติการเล่นฟุตบอลที่เก่งมาก แล้วก็ค่าฉีกสัญญานั้นเป็นเงื่อนไขนะคือ 64 ล้านปอนด์หรือ 75 ล้านยูโรนั้นไม่แพง อย่างไรก็ตามนะครับขึ้นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องขายผู้เล่นที่อายุมากๆแล้วก็เงินที่ต้องจ่ายแมนยูจะต้องขายผู้เล่นออกไปก่อนนะครับผมแทบพูดทุกคลิปเลย แมนยูต้องขายออกไปก่อนแต่เซ็นบาเลล่าได้ในราคาฉีกสัญญาที่ 64 ล้านปอนด์หรือ 75 ล้านยูโรนะครับก็รอดูกันอย่างเดียวเลยนะครับเพราะอินีออสเขาต้องการบทบาทจอมทัพหมายเลข 8 อะไรประมาณนี้นะแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับเอ๊ะหมายเลข 8มันหมายเลขบูโน่นี่นะก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับโอ้โหวันนี้เรื่องแมนยูเยอะมากนะครับแต่ว่าผมนี่จะเอาพอประมาณนะเพราะว่าผมต้องปิดเยอะไปเรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจาเฟลิกกันนะครับดูเหมือนว่านะครับโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญากับเจาเฟลิกเนี่ย คือเฟลิกมาเล่นกับเชลซีใช่ไหม แต่ไม่ประสบความสำเร็จกับเชลซี แต่วันนี้ในสื่อต่างประเทศเขาบอกกันว่าเหตุการณ์เนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เหตุการณ์มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะเฟลิกซ์นะครับอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของดีลของ Ineos ในซัมเมอร์นี้นะครับคือตอนนี้เฟลิกซ์นะครับเหลือสัญญาคือเคยมีข่าวกับแมนยูแต่แมนยูไม่เซ็น แต่ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของเจ้าเฟลิกซ์เองเนี่ยนะครับ เขาไปอยู่กับบาร์เซโลนาแบบยืมตัวใช่ไหม แต่ดูแนวโน้มจะไม่สามารถเซ็นสัญญาได้ มีแนวโน้มที่จะไม่สามารถเซ็นสัญญาได้นะครับบาร์เซโลนาไม่น่าจะจ่ายเงินประมาณ60ล้านปอนด์ได้แมนยูสามารถจ่ายเงินเจ้าเฟลิกซ์ได้ในราคา60ล้านปอนด์แต่ว่าต้องรอดูเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับแค่มันอยู่ในหน้าหนึ่งผมก็ดึงส่วนนี้มาให้แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Manchester United ในเช้าวันนี้นะครับวันนี้ก็ไลฟ์สดข่าวใหม่ๆกันเลยนะครับผมฝากทุกท่านนะครับกดติดตามนะครับช่อง Rise United ให้ผมด้วยนะสรุปข่าวแมนยูช่อง Rise United นะครับเป็นเพจที่ผมไปช่วยเขาทำช่วยกดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็เพจสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับช่อง Rise United อยู่ใน YouTube นะครับช่วยกดให้ผมด้วยส่วนอันเนี้ยเพจนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมแล้วก็ J1 Football News นะครับวันนี้นะครับผมจะไม่รบกวนเวลาของทุกท่านแล้วนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ